สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ จะทานข้าวนะคะ กับข้าวของ Khemjira ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยค่ะ แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วสำหรับ Khemjira นะคะ ก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริก ผักลวกนะคะ แล้วก็กล้วย เอ้ย กล้วย <laughs> มะม่วง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะสำหรับ Khemjira นะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กล่องข้าวเหนียวอยู่นี่ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ทานกันเลย Khemjira จะไม่ถ่ายตอนตัวเองทานนะ คืออยากมีความเป็นส่วนตัว อยากทานแบบอร่อยอร่อยนะคะ ก็จะให้ดูแค่ว่าเรานะคะ มีอาหารทานประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วสำหรับ Khemjira นะคะ และเพื่อนๆล่ะคะทานอะไรกัน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ